ก้าวทักทายสบายดีทุกคนที่กำลังติดตามมักโชมเนาะยินดีตอ้อนรับเข้าสู่ซองอาคาน้อยณนะตอนนี้เฮาอยู่สเซาคูอยู่ปลาเฮาอยู่ปลาเฮามาเฮ็ดหยังกันมาจกปูเอ่ยมาจับปูกันบ่ดมาจกปูมาจับปูจับปลากันนี่คือเราบ่าได้บังคับเสาคูก่อนเนาะต้องบอกไว้ล่วงหน้าก่อนเราบ่ได้บังคับเด้อเสาคูอยากมาก็เลยพามาเนาะบางทีก็ความพักข้อพักของเฮาขอ,อง2คนเฮานี่มันอาจจะแตกต่างไปจัก คนอื่นเนาะว่าคอมพักของเฮาซ้อนหลายก็จะอยู่ในผู้ในปลาแบบนั้นแหละคอมพักแบบบ้านๆเนาะทุกคนสามารถติดตามเรื่องราวการใช้ชีวิตระ่าดการหาอยู่หากินของเฮาได้ในคืนนี้เนาะแล้วเจอกันไต่ไปได้วยเซีนกงเซีนปลาไปไปว่าเป็นยังเดี๋ยวสิีสญญดีดเย็บขึ้นก่ากุ้งน่อยไปตุนน้อยบ่ก,ก็ได้

chị để chặt thôi hảo ma hảo ma để sao nó ma để sao ma xuống xa để mà hết lạ lạ ghi chị cảm ạ chứ bùa lại bùa bùa hảo mà danh bùa bùa rì nọ nó sai bùa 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 น้องป่ยไหมเออเออเราก็จับอีกออสลดัสลดเดี๋ยว <laughs> ไปไปน้องไปขำหามาด้ากันซีคนเนาะเดี๋ยวนี้น้องสายกำลังกอ่อไฟท่าเพระาะว่าเขาซีหิวข้าวแหง้งยังไม่ได้กินข้าวสวยเถอะอันนี้หลังจาก้องกินข้าวแล้วเขาซีไปหาอยู่หากินอีกเนาะอันนี้เขาหาอาหารอาหารที่เป็นอาหารเทียงไม่ยังไ,ไ,ไปซีไปจกเยีายนี้กลางคืนพอดีจกไป ตายไปบ่เห็นแล้วก็นี่ขับขับขับงตัวกตัวกนี่คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเาตัวนี้นี่เาหาอาหารเทียนอาหารเทียนนตอนนี้หกโมงละมืดแล้วอยู่ป่า ไปไปเลยสิเห็นกบเห็นมนยังเห็นปลาเห็นบรรยาก,กาศนียบสงบเี่น้องตามนี้ก็จะเป็นนี่เห็นบอปลากล้ยโอ้ตุปูยยยยเขามากุา้งวะได้ไดอได้แล้ว จะซีส่ให้บ่งอันนี้คือกุ้งน้ำจืดทุกคนโอ้มันก็ใหญ่พอสมควรเนาะกินดิบได้เนี่ยซีนี่นะอันนี้แซ่บสุดแล้วซุกมามว่า่อยแซ่บเอ้าผิดปอกกินละเขาไปเห็ดกุ้งเต้นกว่นนี้แล้ว มัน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 ม่มีเลือดเดียมีเลือดเป็นเลือดขาวเลยแต่ไม่ใช่เลือดแดงกินได้เี้ยครับนี่นี่กรุงกรุงน่จับได้หรอเอ๊ะนี่นี่สองตัวสองตัวนี่เห็นบ่จับนี่บ่ได้ ธอซื้อไปได้เหอได้เหอเน่ใสโอ้ยเนาะดูทุกขนไปเดี๋ยวจะกุ้งเนาะจะกุ้งบักหลายตัวเนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยปูปูนี่ยบักยังเห็นไหมเห็นปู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 ่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าไปบุได้ซ้มําได้ได้อหอโอเคโอเคหนุ่มเนี่ยูใหญ่ปูยักษ์คนโอ้ นน e> ี่เห็ดวมันสิกะแนวโอ้ยเก่งนี่วาใส่ใส่ใส่เขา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 อะไปไปเฮาซิมดอ้ตัวหวกตัวหวกห่อมมหวกออกไปฝาป่าป้าพี่นินบ่ เอาเสื้อขึ้น,บ,นบ,บรรยากาศกลางคืนมันจะค่อนข้างเงียบสงบทุกคนมันเหมาะกับการหานิมูนสไตล์ตคนมันนอกอ <laughs> เป็นไงได้มกักบ่มัมกอะ่ะ มัดตอนเฮียนปูถ่าจับแหละไฟฮอสิมมดกวาไม่นี้ตายมดมือไม่ยังอ๋่ได้อู้่ตัวกุ้งบ่ได้แดะ

ก๊อบก๊อบทุกคนนี่โอ้ยต้องหามีอะไรสักคูค่ โอ right. ้ส oh, ุดอดเลยกบอจริงๆอจริงาใช้ได้เฮ้ยลังนี so ้ด so ิ ong, ้พกเขาพวกเขาโอ้กบคนกบภูเขาเลือดออกเลยอ๋ไปไปเอาไปฮ็ดอันกินกบพอแล้วเลือดลืคนมาไต่อ้ายิ้มชูมันอะไเนี่ยเศร้าเนี่ยยินดีปูปู นี่ทุกคนโหจ,จดวดเลยไป,ไปไปไปตอนนี้เฮาซีซีย่างกบกินแล้วก็เสาคู่กำลังจีปูนงทุกคนเกือบเป็นนววมี้หมดอะไรเจ๊เสาคู่กำลังจีปูแล้วเขาซีย่างกบกินอาหารเทียงอาหารเทียงเด้อหลังจากที่เฮากินข้าวมีอิ่มแล้วเนาะนนปานข้าวอิ่มแล้วก็เฮาซีไปหา สิไปจับปูจับปลาอีกทีหนึ่งเอาอไปเอากลับไปบ้านทุกคนนี <h> ่มาถอดได้เลาจะได้โอ้ยออกออกออกเครื่องไหนออกโอู้หูใหญ่ลีเน,ะนาะน่าจะแมนกบเขาอ,อันนั้นออฟใหญ่ <h> ลึกโล คือในมันออกมาเค็ดจังใดมันจะเข้าไปในตรงน,นี้เดี๋ยวขั้นเกือบตั้งนัวพ,พอๆอ,อ,อ,อย่างเขาค่อยจับเอาอีกทีนึงทุกคนว่าเป็นยังนี่เดี๋ยวเอาตอกมัดแล้วก็ใส่เลยทุกคนไปมาเยอก,กมัดเยอกมัดโอ้หรือว่าดัดอันนั้นเี้เนาะยันมันระเบิด <c oughs> ขันบุญย,ยานระเบิดนี่เอาเมฆหินดาดเนาะแบบนี่ไปตรงนี้เจ <c oughs> ้าบุญยันมันระเบิดปอดปลอดภัยไว้ก่อนพอส้น,ล,น,ล,น,น,น,สนลายเนาะลายคนนี้จะโบหุ่นเนาะมักหินอันใดนที่เปียกน้ำนแท้ๆเนาะมักหินที่เมฆหินหินอ่อนประมาณนี้นะมันจะระเบิดเนาะทุกคนระเบิดในกัวนี้เขาไม่ได้ตั้งตัวนี่แ,แตกสายตานี่ยหมดเลยตาบอดที่ กิ้มอย่างที่ปูอุ้ยอุ้ยนี่กุ้งกุ้งกุ้งเต็มบ่าเต็มแล้วสมเสมือนทองฟ้าสมบสเสียมเครื่องตาเรื่องใจเปรียบพร้อมสมสมัยกุ้สตรีที่สูงส่ง วันนี้เนาะเรามให้ปูให้กบซุกเนาะหลังจากนั้นเทาทีกินข้าวแต่จ้าวที่ไปอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเทาทีไปจับปูจับปลาอีกเป็นว่าสกครูเป็นได้แดดเขามรู้สึกเป็นได้แดดบล็อตส์เองมาอีกเนาะอันนี้อย่างที่บอกไปเนาะเอาโบ๊ได้บังคับเสกูมาเด้อร์สกูผลิกมามันก็เป็นคมซุกอีกแบบนึง กว่าจะทั้งหลวงอัมพา่จนไ่ก็บล็อกไฟได้ไปเหมือนกันมีแต่เวียกกว่าหลายบล็อกไฟได้ไปอยู่กับเียดยกับงานอยู่กับเวียก,กบรรยากาศม,มันก็ต้องบอกเลยว่าโคตรโรแมนติกเนาะแล้วก็สง,งบสง,งบสงทุกคนอีกอย่างช่วงนี่ก็เป็นชวงหน้าหนาวได้โอ้ยถ้าเอาเต็นมากางนอนนี่สุดยอดเพราต้องได้บอ่อแหละแต่ว่ามือนี้เขาไ่ได้เอาเต็นท์มาเนาะที่จริงเขามาสนซาทุกคนเจ้าบ่าก็เลยแหวมา เห็ดหลายล่ายางเนาะติดตามได้เนะเลลาะหลายๆคลิปแหละอันนี้คารอให้ครบซุปก่อน หลังจากที่เขาใช้เวลานานพอสมควรเนาะตอนนี้อาหารของเขาโอสุกแล้วสักครู่เอาออกได้เลยนะอืออกได้ไฟูได้กินทามกังบรรยากาศพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยนี่ต้นไม้ใบหญ้าใส่น้ำนี่เห็นบะแค่นี้จะเป็นปลาแก่หมดเลย,ยแล้วก็ลงลงมาด้านลมนี่ก็จะเป็นใส่น้ำคน นี่มันยากาศสุดยอดเลยต้องบอกว่าสุดยอดเนาะโรแมนติกแล้วก็สง,งบดีเอฟซีผู้ใดมีโอกาสมาก็อย่าลืมอย่าลืมเนาะมามาหาได้เนาะสีพาไปแ <c oughs> ต่นี่ก็ได้เวลากินข้าวเลยพี่น้อง <c oughs> เอ้อหิวข้าวกินกูกินปลา <c oughs> มา ตะกล่องมาอินเสิร์ตอีกทีดนึนนงไม่หมดน,นี่หาก,กินง่ายๆนี่เนาะโอ้นี่คือกอบกรบกบกบจับมันหูน้องจิ๊กหูอันนี้สีมือสาวคูเด้อแ้่ดูนี่ค่อนข้างจะตุ้ยบางอัน,อนก็ตุ้ยบางอันเกาน่ากินที่เดียวถือ <ด>จิกดูนี่ตอนนี้ต้องน้ำมันต้องบอกว่ากไขมันผัว,ว่ลาลดูหนาวแบบนี้เนะเาะแถ้าดูหนาวแบบนี้ต้องแบบมันตุ้ยนะค่อนข้างตุย้ยไขมันเยอะพี่น้องบรรยากาศโอ้ยอกินกินหนังมันไหม้หมดละเดีด๋ยวเซบกินไปเอาไป็นเงื่อนยื้อให้ยา นอันนี้แซมอันติดโอ้โหหอนจิตหลายคนพีนพ่น้องอ่ะพี่น้องอาคาหลายเห็นหลายคอมเมนต์อยู่เนาะวะแต่ไอซื้อซองก่อซองอาคาหน้อยแต่วผมเห็นว่าภาษา,าคาชักคำมันนี้อาคาอย่ามาอเถ้าตัวเอง <c oughs> น้องมา แล้วเขคูยสปิเด้อา่อย่งอาคายากหาจมแอน่อยเนาะก็มาหาพามาสีอาคำาสีเบอน้าหอจาดเยช่วั้วุจิจิเอเดี๋มจริงบมงมาแค่อะรยังไงตั้งใจล่ามัเอรอ่ยรบบพยาไม่ล่าอนิจิข้าอุจ่าี่าะมายาหนุเตออาคาสีเบออยไอ้ ขอยาเจอเหอะจิขอยอยาิข่อบอทานอยากามันเ้องอะานึกแต่้ยมาสวอย่างนี้อยากเดินหาใช่ไหมอยากอืมา่าเป็นภาษาขาจักคำหึแบจริงๆ สอมงอันนเลยเดี <ules> ๋ยวก็ตอมบอกเลยแบบชุด oh นี้เนื้อนางของมันค่อนข้างแบบเหนียวๆนิดนึงเพราะว่ามันยวนแบบมันก็คือแบบก็เผาเลี้ยงเนาะค่อนข้างมันจะแข็งยับนิดนึง สุดยอดอร่อยด้หลังจากที่เขากินขขาอิ่มแล้วเนาะเขาก็ผิงไฟนิดนึงพิงไฟเอาไออุ่นแล้วก็เขาก็ไปซีไปเห็ดนอื่นต่อทุกคนซีไปใต้ปู้ใต้ปลากัับอีกเนาะตัว คลิปนี้เราที่จบอยู่วันนี้เนาะโอเคทาผู้ใดมกักกอย่าลืมกดไลค์กดติดตามซองอาคาน้อยเนาะเพื่อไม่ใด้พลาดวิดีโอใม่ๆจากซองอาคาน้อยทุกคนแล้วไว้เจอกันไว้ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนาะสบายดีบายสกุล <Bye. S 1> บาย